เจ้าของมาเป็นก็ไปบ่ได้คือเก่าค่ายาค่าแม่
อืม
ได้ที่ได้
อ๋อ แต่ก่อนเลยลำบากเนาะแต่ก่อนเนาะ
โอ้ยขึ้นสูงมาตำมือแล้ว
หารับจ้างเลยแต่เขาสิจ้าง
มันจะต้องอย่างเยอะ
จ้างทั่วไป
รับจ้างทั่วไปแล้วเนาะแต่ก่อนคน
พอดิ้นรนแล้วให้เราอยู่กินพอได้อยู่ได้กินไป
ดิ้นรนเนาะบ่มีหยังเนาะ พอได้อยู่ได้กินไป
อืม
คือบ่ไปไล่ลงอีก
เต้
นั่นก็สร้าง
สวัสดีครับ
เฮ็ดงานก่อสร้างอยู่กรุงเทพ
ตอนนี้ก็อยู่บ้าน พ่อบุญหลายนะครับพาคุณตาหมึกมาเยี่ยมนะครับ มาถามทุกข์สุขดิบถามประวัตินะครับ นะ เยี่ยมเยียนนะครับ แต่ก่อนลำบากยังเลยติง
ลำบากยังครับเนี่ย
โอ้ลำบากมากแต่ก่อนครับผม
แต่ด้วยไปก็ทีเลย
ไปทุกที่แล้วแต่เขาที่จ้าง
เราชนเที่ยวการไปว่า
โอ้แถวจังหวัดชลจังหวัดกาญก็ไปครับผมไปให้ยัง
แต่ด้วย
ตัดอ้อย
ไปตัดอ้อย
ตัดอ้อย
ไปตัดอ้อยโอ้ชลบุรีก็มีป้าอ้อยติ
จ้างตัดอ้อย
ก็ถึง
ชลบุรีและเมืองป่าอ้อยกับจังหวัดกาญ
เต้ เงี้ยบ่เคยไปอยู่สิ
นี่ คอยจะตัดอ้อยตันมา6 ปีพุ่น
เจ้านะ
อ้อยตัน
เต้
ด้วยความลำบากตั้งแต่กี้ก็ซั่นก็สิว่าคนสู้ชีวิตติเนาะ
โอ้ลำบากเลยนะ แหมโอ้คุณตาหมึกก็สู้ชีวิตเหมือนกันนะครับ
อืม
เป็นที่สุดท้าย
คุณตาหมึกนี่คือเขาเรียกว่าสู้จนมีดีนะครับ ก็ดีกว่า ครอบครัวบุญหลายอยู่นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยนะครับผม
ไม่ถึง
ไม่ถึงขั้นเยอะแต่ว่าก็ดีนะครับผม
ดีกว่า
ครับผมคุณตาหมึกก็อยากมาเยี่ยมนะครับว่าบ้านบุญหลายที่ผมพูดเป็นเรื่องจริงไหม ก็มาดูแล้วก็
อ่า
อยากให้มาดูนะครับมาชมดูนะครับผม
ครับ อยากเห็นสภาพความเป็นอยู่
เห็นสภาพความเป็นอยู่นะครับ
ของบุญหลายพ่อบุญหลายอย่างนี้นะบ้านของเขา ก็มาดูก็อ้าวเคยจริงเหมือนกับพ่อหวยพูดนั่นแหละ
ครับผม
ตามที่พ่อหวยเล่านั่นแหละ
ก็ชีวิต ครับผมดูคุณพ่อนะครับผมคุณพ่อบุญหลาย ครับผมก็ ดูก็ทรุดโทรมมากครับผม
ครับ
อายุจักปีอะไร
เก้า
โอ้อายุ59 ปีนะครับ
ครับ
ตาหมึกเหลืออายุปี
55
50โอ้ตาหมึกนี่ไม่ยังไม่อันนี้ครับผม
ไล่เลี่ยกันเล่ากันเล่าไล่เลี่ย
ไล่เลี่ยกันเลยครับแต่ตาหมึกดูสุขภาพแข็งแรงมากนะครับ
อ่า
ดูมีน้ำมีเนื้อแล้วก็หน้าแดงหน้าเนี่ยครับผมยิ้มแย้มแจ่มใส
เพราะ กำลังมาสุขภาพแข็งแรงเมื่อตอน ได้นี่แหละมาอยู่บ้าน จากภูเก็ตมาบ้านนี่แหละ
อ๋อครับแต่สู้ชีวิตเหมือนกันนะคุณตาหมึกนะครับ
ปลูก
ภาพแข็งแรงครับผม แต่พ่อบุญหลวยนี่พ่อบุญหลายขอโทษนะครับป่วยนะครับผม ป่วยเป็นโรค อะไร หลอดคออักเสบเนี่ยประมาณนี้แหละครับ
ครับครับครับ
ก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับผม ก็อยากให้มาดูสภาพความเป็นอยู่นะครับ ก็บุญหลายก็ต้องดูแลคุณย่าคุณพ่อคุณแม่และก็น้องๆบุญหลายต้องเรียนกันเลย
เออ
น้องๆไปทางหมดน้องบุญหลายไปทางไหนหมด
อยู่หม้องเขาเฮ็ดงานหม้องเก่า
เต้ไปเฮ็ดงานบ่ไปหาเฮ็ดงานแล้วติเดี๋ยวนี้
ไปบ่ทันมาจักเที่ยอยู่
เต้ <laughs> ไปเฮ็ดงานแถวไหน
แถวหม้องเก่าบักหลายไปเฮ็ดนั่นแหละ
โอ้แถวชน แถวกรุงเทพบ่แถวน้ำแดงนี่บ่
แถวสมุทรปราการ
โอ้สมุทรปราการนะครับ
อืม
ร่วมด้วยช่วยกันบุญหลายก็ช่วยอีกแรงแล้วก็น้องก็ช่วยอีกแรงนะครับ ก็บรรยากาศรอบๆก็ดูสภาพนะครับผม เดี๋ยวจะให้คุณตาหมึกเข้าไปดูนะครับ มาคุณตาหมึกเข้าไป คุณตาหมึกเป็น
ได้เข้าไป
พรีเซนเตอร์ให้นะครับวันนี้ครับผมมาเยี่ยมครับผม
โทษเด้อตาเด้อ
แกสงสารนะครับผม
โทษนะ
แกสงสารว่าที่พ่อไหวพูดจริงไหม แกก็เลยอยากมาดูนะครับพ่อเลยจัดให้มาดูนะครับผม
ครับ ผมต้องมาดูครับเผื่อ ที่พ่อหวยพูดเป็นเรื่องจริงไหมอ้าวจริงๆเลยพอมาเห็นแล้วก็จริงดู
นี่ครับผม อันนี้ก็
ครับไม่ได้พูดเท็จครับ
ไม่มีประตูนะครับ
ครับผม
ต้องระบบเลื่อนนะครับ
ระบบเลื่อนครับ
นะครับผม
ใช้กับสังกะสี
ใช้สังกะสีนะครับประตูนะครับผม
สมัยก่อนครับ เป็นประตูเลื่อนครับ
ครับผม นี่ก็เป็นที่นอนของ พ่อบุญหลายนะครับผม แกจะนอนตรงนี้ครับผมนอนฟูกนุ่มๆเพราะว่า เวลาเอียงเวลาจะไม่เจ็บคอนะครับ ครับผม ที่นอนก็มีเท่านี้แหละครับผมนี่ที่นอนนะครับ ดูลักษณะนะครับผม ดูลักษณะนะครับผมดูแต่ละ ครอบครัวนะครับ ครับผมวันนี้ก็อย่างว่านะครับผม ก็ คนเรามันก็ไม่เหมือนกันนะครับชีวิตคนเรา ดูสภาพแล้วเอาคุณตาหมึกเดินไปฝั่งนู้นนะครับ
แต่ละบุคคลแตกต่างกันจริงๆครับ
ครับผมอันนี้ก็ ไม่มีเตาแก๊สนะครับ
ที่มาดู ครับไม่มีครับ ที่พวกผมมาดู
ไม่มีเตาแก๊ส
หรือมาถ่ายหรือทำอะไรไม่ได้มาลบหลู่นะครับมาดูมาตามสภาพความเป็นจริงของบุญหลายที่เขาเล่ามามันจะจริงไหมทีนี้พวกผมมาเจอแล้วมาเห็นแล้วทีนี้มาถึงแล้วก็โอ้จริงเหมือนอย่างว่าแหละครับ
ครับผม ครับผม
ไม่ผิดกับเหมือนที่พ่อหวยพูด
ครับผมก็อยากให้มาดูนะครับผม
ผมอยากเห็นอยากทราบครับ
ดูสภาพนะครับผมเป็นยังไงนะครับ
มันเป็นยังไงครับ เพราะผมมันเคยเป็นคนจนมาเคยเป็นตก่ทุกข์ลำบากคนสู้ชีวิตมาก่อน
ครับผมนี เคยลำบากครับนี่คือคนลำบากนะครับพอดีแก
ครับทีนี้เคยได้
พูดความจริงคือ ดีกว่าบุญหลายพูดงั้นเถอะครับ
ครับนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยครับนิดหน่อยนี่ครับ
ไม่ถึงกับ
ไม่ถึงจะมากใช่ไหมครับ
ดีครับดีเกินไปกว่าบุญหลายนิดหน่อยแค่นั้นเองครับ
ครับผม ครับนิดหน่อย ก็อยากมาช่วยมาดูแลเป็นกำลังใจให้บุญหลายนะครับ
ครับผม
ก็ได้ยินข่าวว่าคุณพ่อป่วยคุณแม่ก็ป่วยแล้วก็ต้องดูแลคุณย่าด้วยครับผม
ครับ
และน้องๆด้วยครับและก็ลุงบุญหลายอีกครับ
ครับ
ช่วยโอ้หลาย
บุญหลายแกรั
คนตัวเล็กๆยังสามารถ
บภาระมากมากเกินไปครับมากจริงๆครับ
ครับผม มากจริง
ทั้งน้องทั้งป้าทั้งลุงทั้งพ่อทั้งแม่
อันนี้เป็นเรื่องจริงครับ
ครับ
นี่ผมจะมาดู
ไม่ได้พูดเท็จนะครับนี่
นี่ครับผม หาฟืนครับผมนี่คือ นี่ครับ
ฟืนครับ
ฟืนครับผม
ไม้ยูคาครับ
จะเป็นไม้ยูคานะครับนี่ครับผมขอโทษนะครับนี่ฟืนนะครับ
มาทำฟืน
จะใช้แบบฟืนโบราณนะครับผมนี่ครับผมการหุงหาอาหารทำกับข้าวนี่คือ
ครับผม
ข้าวก็ต้องซื้อกินนะครับผมไม่ได้ทำนานะครับบุญหลายนะครับผม
ครับ
บ้านแถวนี้ก็อย่างว่าละปลูกมันปลูก อ้อยนะครับปลูกยางนะครับ
ครับ
พื้นที่ราบไม่ค่อยจะมีพื้นที่ที่ต่ำนะครับ เป็นที่
แต่ มีพื้นที่ยังพอปลูกบ้าน
ครับผมมีแต่พื้นที่เฉพาะปลูกบ้าน
ได้นาสาหรือที่ปลูกมันปลูกอ้อยไม่มี
ไม่มีนะครับบุญหลายไม่มีนะครับผม
มีเฉพาะที่ปลูกบ้านอาศัย
ครับผมนี่ก็ดูแล้วครับผมนี่ครับผม
ที่อาศัยครับ
ครับผม ดูแล้วก็
น่าสงสารมากครับ
น่าสงสารมากนะครับผม
ครับ
ในชีวิตคนเรานะครับ คนเรา เลือกเกิดไม่ได้แต่ก็เลือกทำความดีได้นะครับ
ครับ ครับผม เลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกทำความดีได้
กลับมาดูรอบๆของคุณตาหมึก
ครับ
ให้คุณตาหมึกเดินมาดูรอบๆนะครับผม นี่คือความลำบากนะครับ
ครับผม
พื้นที่ส่วนมากก็จะเป็นจัดแจงลักษณะนี้นะครับ คุณพ่อกับคุณแม่ไม่แข็งแรงนะครับ
ครับผม
ตาหมึกยังไปรอบๆ
ประมาณ
ไม่แข็งแรงไม่สามารถทำความสะอาดได้
ไม่แข็งแรงครับ ไม่ทำความสะอาดและก็ไม่สามารถที่จะรักษาความสะอาดได้ครับ
ดีกว่านี้นะครับ ครับผมต้องเข้าใจนะครับผม
ไม่สบาย
ไม่สบายทั้งคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ไม่แข็งแรงครับ ครับผม
ครับผมดู
นี่ด้านหลังนี่ห้องน้ำของแกครับดูได้เลยครับ
ห้องน้ำนะครับผมโอ้ดูสภาพนะครับ
สภาพดูเลยครับสภาพของแก
ผมก็ว่ามัน แกก็อยากทำดีกว่านี้อยู่ครับแต่ว่าด้วยความไม่มีนะครับ
ครับปัจจัยขาดปัจจัยครับปัจจัยครับ
ขาดปัจจัยดูครับดูอันนี้ก็
ดูครับ
ไม่มีอันนี้เดี๋ยวกัน
กันไก่กัน
ไก่
หมาหรืออะไร
กันกับน้องหมาน้องแมวเข้าไปนะครับ
กันไก่ครับ ครับไปขโมยอาหารแกกินครับแกต้องทำกัน
ก็ดูสังกะสีนะครับดูสังกะสีประตูนะครับ
ครับ ดูครับครับเอาสังสีทำประตูเลื่อนครับ
นี่ประตูเลื่อนนะครับนี่ครับผมนี่คือสังกะสีทำประตูเลื่อนนะครับ
ครับผม
ด้วยความไม่แข็งแรงนะครับ
ครับ
ไม่แข็งแรงไม่สบายแล้วก็ไม่มีแรงที่จะทำนะครับผม ผมต้องรับ
บ้านหลังนี้เราได้มาจากจังใด เอาว่าตามพูดเมื่อกี้ก็เลย
อย่างเราจะบาท่าน มันอบตให้ตัวอย่าง
เอามา
เ
เอาจากตัวเนี้ย
เอาละ
ตามคน
ตาม
เอาก็ต้องไปก้าวไกล
บนเก่าไกลเขานะ
เอาเรื่องมันยังไงก็ต้องก้าวไกล
เมียน ก็ได้สำเร็จก็สำนีนะ เอายังไงเอายาวอีกไหมเอาคุณตามมือครับเดินไปเป็นอันนี้
ขอเหี่ยวก่อนได้ปะ
ไปสั่น
เหี่ยวเจ้าไล่ทุกนี่ทุกคนเลย ถ่ายวิดีโอทุกคนขอ
ครับผม ก็ดูเป็นรอบๆนะครับผม ดูความลำบากนะครับอันนี้ก็ใช้สังกะสีนะครับผม ก็มากับตาหมึกนะครับเพราะว่าตาหมึกอยากเห็นนะครับว่าพ่อไหวพูดจริงไหมครับผม พ่อไหวไปจัดให้เลยครับ อันนี้ขอโทษนะครับเป็นห้องน้ำนะครับผม ห้องน้ำก็เป็นป่านะครับผม เข้าใจนะครับผมคุณแม่ก็ป่วยคุณย่าก็ป่วยแล้วก็ คุณพ่อก็ป่วยนะครับ ต่างคนต่างไม่มีแรงที่จะทำนะครับผม คุณหลายก็ช่วย ทำงานนะครับเลี้ยงนะครับผม ทั้งครอบครัวนะครับผม เป็นชีวิตที่ กตัญญูมากนะครับหายากนะครับผมลูกที่จะกตัญญูอย่างนี้นะครับ ก็มาดูนี่ครับนี่ก็ปลูกนะครับ พื้นที่ก็มีน้อยนะครับผม มีเฉพาะสร้างบ้านนะครับผม ครับผม ตะไคร้ก็ต้อง ประหยัดนะครับประหยัดน้ำนะครับผม ปลูกไว้คือไม่ต้องลดน้ำเลยครับ ต้อง ทุนก็น้อยพูดง่ายๆนะครับผมรายได้ก็น้อย ตะมึก
อะ
บ่ได้หดน้ำบางทีได้นี่
นี่นะ
เบิ่งเรานี่
ไผสิมาหดให้เราเนาะ
บ่ หนึ่งก็บ่แข็งแรงสองก็ประหยัดน้ำกันหด
บ่แข็งแรง ไปยัน
ฮะ
น้ำก็บ่มีเฮาสิไปใส่ฟุ่มเฟือยก็บ่ได้แม่นบ่
อู้ใส่เข้าได้ติ
ใส่บ่ได้แล้วฟุ่มเฟือย
โอ้ ครับคุณตาหมึกก็ยังดูครับดูให้ดูว่าไอ้อะไรนะปลูกผักปลูกอะไรยังไม่รดน้ำเลยครับ
ปลูกกล้วยปลูก มะเขือ
ครับ
ตะไคร้
ตะไคร้
มัน
กล้วย
กล้วยมันแก้วครับ
มันนะครับ ไม่สามารถรดน้ำเลยครับเพราะว่าต้องประหยัดนะครับ
ไม่สามารถรดน้ำที่จะ
ถ้าหน้าฝน
ให้มัน งอก
ฝนแล้วฝนเลย
ครับจะให้มันสามารถทำให้มันงอกงามขึ้นได้
ก็ต้องรดน้ำ
ครับ
แต่ว่าด้วยความไม่แข็งแรงแล้วก็ต้องประหยัดนะครับผม
ไม่แข็งแรงต้องประหยัด
ประหยัดเรื่องน้ำเรื่อง ค่าใช้จ่ายนะครับลดภาระค่าใช้จ่าย ดูครับผมโอ้ ขนาดมะนาวหลังห้องน้ำยังไม่
ยัง
<laughs> สวยเลย
<laughs>
อันนี้พูดจริงนะ
ครับ
ดูสภาพแล้วโอ้ ก็น่าสงสารไหมคุณตาหมึก
น่าสงสารมากเลยครับ สำหรับครอบครัวของบุญหลายครับ
นี่ครับผมพูดจากใจจริงครับคุณตาหมึกนะครับผมแก
น่าสงสารจริงๆเลยครับ
ไม่ได้พูดโกหกนะครับผม
ไม่ได้โกหกไม่ได้เท็จและไม่ได้อะไรเลยครับพูดโดย
ครับผมแก
จากใจจริงเลยครับ
พ่อไหวพูดให้ฟังแล้วแกอยากมาดูนะครับ
ที่ผมมาเห็น ครับ
อยากมาดูว่ามันเป็นจริงไหม
ครับ
เห็นแต่พูดไม่เคยเห็นนะครับ
ครับไม่เคยเห็นเพิ่งนี้แหละครั้งแรกครับที่ผมได้มาเยี่ยมเยือนบ้านของบุญหลาย
ไม่เคยเห็นสภาพ ครับผม
พ่อของบุญหลายครับ นี่แหละ
ยังพูดอมๆนะ
สภาพของ เขาความเป็นอยู่ของเขาอย่างนี้แหละครับ
ครับผม
มันเป็นเรื่องจริงครับไม่ได้พูดเท็จหรือไม่ได้โกหกอะไรทั้งสิ้นเลยครับ
นี่รถอะไรครับนี่ คุณตาหมึก
โอ้ไอ้นี่รถเข็นสมัยก่อนทำ
สมัย
สมัยที่ทำ
ที่พ่อบุญหลายทำงานก่อสร้างนะครับนี่ครับผมนี่ครับผมนี่จะเอาตาหมึกทำให้
ครับผม นี่จากพ่อคุณหลาย
ยังเหลือนะครับ
ยังเหลือครับ
สมัยที่พ่อแข็งแรงนะครับ ครับผม
นะครับ
นี่สมัยที่
พ่อของพ่อบุญหลายยังแข็งแรงอยู่ครับ
พ่อบุญหลายยังแข็งแรงนะครับผม
ครับ เคยจะใช้รถเข็นตัวนี้แหละครับ คันนี้แหละครับ
ครับผม ที่หากิน
หากินทำมาหากิน
แต่ทุกวันนี้หากินไม่ได้แล้วครับผม
หากินไม่ได้แล้วแกไม่สบายแล้วแกก็ป่วยด้วย
ครับผม
ไม่มีแรงที่จะทำมาหากินแล้ว
ไม่มีแรงนะครับผม ครับผมเข้าใจนะครับชีวิต เอา
ความเป็นอยู่ของบุญหลาย
ฟืนก็ต้อง ตัดกิ่งไม้
ครับไม้มะม่วงครับ
ตัดไม้มะม่วงนี่ครับเพื่อทำฟืนนะครับนี่ครับ
อยู่ตาม ชายคาบ้านนี่เลย
หลังคาบ้านแล้วเพราะว่าไปหาไกลไม่ได้ครับ
ครับผม ครับ
ก็ต้องตากให้แห้งก่อนนะครับ
ครับตากให้แห้ง
เข้าใจนะเพราะว่า สุขภาพไม่แข็งแรงนะครับผม
เพื่อจะมาก่อหุงข้าวทำอาหารกินครับ
ครับผม
ต้องใช้ฟืนใช้ไฟ
ครับผมต้องเข้าใจนะครับคนไม่แข็งแรงครับผม
ครับ
ต้องดูแลก็ต้องเอาตามมีตามเกิดบ้างงั้น
ครับผม
ครับผม
นี่เลย
นี่แหละคนเรานะครับผม ก็จะมาก่อไฟนะครับผม
ครับก่อไฟครับ
หายหนาวนะครับผม
ตอนเช้าแกหนาวแกจะมาก่อไฟ
ครับผมก็จะได้ฟืนแถวๆนี้แหละครับดูครับต้องใส่ดูจากตัดต้น
ผิงอยู่ตรงนี้แหละครับ ครับผม ต้นไม้
<laughs> อันนี้ต้นไม้แถวๆนี้นะครับผมดูแล้ว
ชายคาตามชายคานี่แหละตัดลง
ตามใจคาครับผมมา ลงนะครับ
พอไปหาไกลไม่ได้ครับ
หาไกลไม่ได้ อันนี้ชีวิตโอ้น่าสงสารนะครับคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่จะเลือกเป็นคนดีได้ใช่ไหมครับพ่อมึก
ครับผมเลือกเป็นคนดีได้แต่จะเลือกเป็นคนจนหรือคนรวยนี่ มันเลือกเกิดไม่ได้ครับ
ครับเลือกเกิดไม่ได้ครับต้องเข้าใจครับชีวิตคนเรานะครับต้นทุนมันน้อย
เลือกเกิดไม่ได้ต้อง
บางคนถึงว่าจนแต่ไปหากินถูกที่ถูกทางก็รวยนะครับ บางคนเนี่ยหาจน
อืม
60-70ก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับผม
ยังไม่มีอะไรเลยครับ
อันนี้พูดความจริงนะครับ บางคนก็หาแป๊บเดียว
ครับ ได้
ได้เลยครับผม
มีฐานะขึ้นมา ดีกว่านี้ไปหน่อย
ครับผมดีๆครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ครับผม
เอาไปดูสภาพ ไปเยี่ยมคุณย่าหน่อยครับแก
คุณย่าบุญหลายครับ
โ
อย่ามากลางๆอย่าเป็น
ไม่ไปยังมุ่น
ไม่เล่าปูไว้แต่ย่างค่ะนี่เลย
ฝนตกบ่โอ้หมายถึงหยาดน้ำจืดนี่สิก็ได้เหยียบเป็นจริงบ่
แม่น
ครับผมไม้ตัวนี้ไว้เดินนะครับไว้เดินใน ที่ดินก็เป็นดินเหนียวใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็ติดตีนติดอะไรอย่างนี้นะครับติดเท้าติดอะไรก็เลยต้อง
ใจอยู่มัน
ฮะ
บอกแกด้วยมันเก็บบุ้งไปทำนี่
โอ้แกยังเป็นห่วงแล้วจะได้ยังจะให้ของฝากพวกผมอีกนะโอ้น้ำใจดีมากเลยครับแกบอกว่างี้ว่า
ครับเป็น ครับ เก็บ มะละกอครับ
มันก็ชี้ให้หน่อย
มะละกอ ไปเก็บมะละกอ 2-3 ต้นนั่นเอาไป
เอาไปดูครับไปดู ไปฝากกับบ้านเรานะครับ
ไปฝากกลับบ้าน ไปทำส้มตำครับ
โอ้ครับครับ
ตำส้มตำครับ
เอาไปดูก่อนนะครับโอ้ยังแกยังใจดีครับโอ้คนดีมีน้ำใจครับผม
ครับ
นี่ละกอโอ้ทำ
นี่ละมะละกอครับ
ไมรีบ
นี่ลูกนี่ลูกนี่ต้นนี่โอ้ลูกดกจริงๆเลยครับมะละกอของแก
ครับครับมาดูครับแต่ว่าต้นไม่ใหญ่นะครับ
กอของผม ครับต้นไม่ใหญ่แต่ลูกดกครับ
เอาลูกดกนี่คนดีมีน้ำใจครับนี่
ครับ ลูก เยอะจริงๆเลยครับผม
ต้นเท่าแขนนี่ครับผมนี่ ต้นเท่าแขนนี่ไอ้คุณตามโอ
ครับ ลูกเยอะจริงๆเลยครับนี่แหละแกจะให้
้ ครับผม พันอะไรไม่รู้นะครับ
จะเป็นของฝากจากพวกผมครับเอาไปให้พวกผมทำส้มตำครับ
นี่ครับน้ำใจดีมากเลยแกบอกว่าให้ภรรยามาเก็บ
ครับผม
ละกอนะครับมะละกอ
มะละกอ
ไปตำส้ม
ครับผม
ไปฝากที่ซุ้มหลังคาเขียวนะครับ
ชุมลังคาเขียวครับบ้านตากลางครับ
เดินตะกลางครับผมโอ้แต่ว่าผมสังเกตเลยครับ
หรือ
ต้นมะละกอทุกต้นของแกนี่
ยังขาดน้ำครับ
ครับยังขาดน้ำแกต้องประหยัดน้ำ
ไม่ ค่อยสมบูรณ์ครับไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ
ไม่ค่อยสมบูรณ์ครับผมไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับแต่ละต้นนี่
ไม่ค่อยสมบูรณ์
สูงเลยครับ โอ้ ครับผมอ่ะ
ครับผม
มาเดินคุณตาหมึก
ตอนนี้ไปทางบ้านคุณย่าหน่อยครับ
ไปทางคุณย่าหน่อย ให้คุณตาหมึกเดิน
ครับผมครับครับครับ
ครับผมโอ้ขอบคุณมากนะครับยังเป็นห่วงนะครับย่อยให้เก็บ มะละกอไปให้นะครับ โอ้ มีฟืนด้วยครับนี่ มีฟืนก่อนะครับคุณ นี่ก็คือบริเวณบ้านคุณย่านะครับผม บ้านคุณย่าดีหน่อยนะครับมีประตูนะครับ
บุญหลายครับ
ครับ ไอ้คุณตาหมึกโอ้บ้านคุณย่ายังดีกว่า
ครับครับ
บ้านบุญหลายนะครับมีประตูนะครับ ไว้กัน
นี่แหละครับ
ครับมีประตู
มืดมากครับ
มืดมากครับผม
ดูเลยครับมืดมืดนี่ครับ
เพราะว่า เป็นบ้านโล่งๆเลยครับผม
ครับผม
ครับผมเป็นบ้านโล่งๆเลยไม่มีอะไรนะ
คุณย่า
ไม่มีห้องนะครับเป็นบ้านโล่งๆเลยครับผม
ไม่มีห้องไม่มีอะไรครับมีแต่ ที่นอนครับ
มีแต่ที่นอนนะครับผมที่นอนนะครับผม
นี่ที่นอนมันเป็นโล่งไปเลย
ครับโล่งหมดเลยครับ คุณ แม่ไปดูครับไปดูครับ
ครับ
ปิดประตูให้ก่อน
ครับผม
เอาปิดเอาคุณตาหมึกปิดประตูครับ
ดูให้ คุณยายคุณย่าของบุญหลายครับ
โอ้
ครับ
เบิ่งว่าคิดฮอดบุญหลายจนห้องไห้
นี่ ยานะ
แม่น
อ๋อเออเนาะบุญหลายมื้อนี้ยังมาท่านได้มาครับ
คนเฒ่าเนาะ บุญหลายบ่ทันได้มา
ครับหลายท่านได้มานะ
คิดถึง
เออ
คิดถึง
ผมเลยมา
มา ก็มาเมื่อคืนนี่เด้ล่ะ
แม่น
มาเมื่อคืน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วบุญหลายบ่ทันมา
แต่ว่าชวนบุญหลายมาหาแน่
ฮะ
อืม
คิดฮอดบุญหลาย
บุญหลายยังบ่ทันมา
นี่แหละย่าของบุญหลายครับ
ย่าของบุญหลาย
ไผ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 ก็
ผมโอ้ยผมไอ้รุ่นพี่บุญหลาย
ครับอยู่น้ำกัน
ฉันแบบ
อยู่
ทำงานน้ำ
ฉันแบบ
ในกันอยู่ในกันเศร้า
กันครับอยู่
ฉัน
สร้างเศร้าสร้าง
ฉันแบบหลาย
ไปเลี้ยงสร้างเลย
โอ้บุญหลายบ่ทันมา
ครับ สร้างอยู่น้ำกันบุญหลายครับบุญหลาย
มือแรงคือมืออื่นก็สิมาอยู่ดอก
แม่น
แม่นบ่มื้อใดบุญหลายสิมา
มึง
จักบ่หูนำ
วันที่
วันที่เท่าไหร่ก็
มึงมาแต่
สิไปเองก็
ไส
8บ่คือเท่าใด
มองทุกคน
จังได
ฮะ
ที่ว่าสิไป
มึงมาแต่ไส
เออ
โอ้ยผมมาเยี่ยมนี่แหละครับ
เออวันที่8
มาเยี่ยมมาเยี่ยมครับมาก่อนบุญหลายนะ
มาเยี่ยมมายามนี่
เสียว่าเรียกว่ายามันจะเสียกู
โอ้
เอองงงง
มาเยี่ยมก็สิเป็นจังซี่ล่ะเพิ่นว่า
เราว่าหยัง
เออมาเยี่ยมก็เป็นจังซี่ล่ะเพิ่นว่า
เราว่ามีหยัง
หลา
ลองตก
มาให้บ่
เอ้ยกูเสียกู
ก็อยากไปหาบุญหลายก็ห่อผ้า
อีหยัง
ข้างในอยู่
ไปนั่น
วันที่6
ที่
อ๋อ
โอ้มื้อนี้
ไหน
คือว่า
วันพระแล้วเพิ่น
ห้องไห้
เออ
เว้าตัวไปทั่ว
วันพระนั่น
เออ
ทีป
ตี
เออคนเฒ่า
เออ
เว้าไปเออผู้เฒ่าแล้วเว้าเบิดมื้อเออ
จังซี่ล่ะ ผู้เฒ่าเป็นจังซี่ล่ะ นี่คือสภาพก็คิดถึงบุญหลายนะอยากไปหาหลานนะครับ
เออ
เก็บเสื้อผ้าแล้วนะ
นี่เป็นภาพที่น่าประทับใจนี่เก็บเสื้อผ้าแกนะครับ
ห้องไห้แล้วน้ำตาจนย่อยถึง
เก็บเสื้อผ้าร้องไห้จะไป
เออ
แก้ม
เอาเสร็จน้ำตาไปเนี่ย ครับผมโอ้ในความรักความผูกพันนะครับผม ไม่รู้ว่ายังไงนะครับ ก็ได้คุณแม่บุญหลายนะครับไปดูแลนะครับ
เออเมื่อคืนนี่ก็มา เมื่อคืนก็มาหามา
อืม
บุญหลายมาหาเมื่อคืนเหรอตัว
เออ
เมื่อคืนก็มาแล้ว
คิดถึงหลานนะครับผมหลานทำงานอยู่นะครับเดี๋ยวจะบอกให้ เอาเลยเวลาแกนอนแกนั่งนี่ต้องเฝ้าตลอดวัน
บ่บ่ได้อันนี้เลยนะ
เออ บ่เพิ่นก็นอนเองนอนอยู่นี่
นอนเล่นเพิ่น
เอาเพิ่นไปยันตกเพิ่นตกบ่
แล้ว พยายามเราตกเตียง
บ่เพิ่นฮู้คือกันแหม
บ่เราบ่ตกดอก
ตีอ๋อ
เฮ้
เราบ่ตกเรา
เพิ่นก็ค้ำจังซี่เพิ่นก็ยับ
อืม
อ๋อ
เข้าไปทางพุ่น
อืม
ครับผม
เพิ่นก็นอนมอง
ดูคุณตาหมึกดูสภาพนะครับคุณตาหมึกเป็นว่าไงครับผม
ครับโอ้ไม่เห็นก็น่าสงสารมากเลยครับ
น่าสงสารไหมครับ ครับผม เป็นคนที่กตัญญูเนาะ
ครับ
กตัญญูรู้คุณนะครับผม
กตัญญูรู้คุณบุญหลายเอาเป็นคนเอาครอบครัวครับ
ไม่ทิ้งพ่อทิ้งแม่นะครับ ครับผมและแกก็ไม่เคยเรียกร้องให้
เออมันก็รู้ทุกอย่างนะลูกชาย
อืม
และแกก็บุญหลายแกก็ไม่เคยเรียกร้อง ให้ใครยังเกาะเกรงใจบ่
เออแกเกรงใจแกบ่เคยเรียกร้องอะไรว่าสิให้ความช่วยเหลือ
เออเออ
จั่งซี้นะ
เออ
นอกจากหมู่เราเห็นเอง
เห็นเองครับตรง
คิดเห็นเองจั่งช่วยเหลือจั่งซี้นะ
ครับผมคุณตาหมึกพูดถูกนะครับ
แกเป็นคนหนักแน่น
ครับผมคนหนักแน่นนะครับ
บ่อยาก
ไม่ออกอาการง่ายๆนะครับ
ให้เป็นภาระของคนอื่นว่าง่ายๆ
ครับผมไม่อยาก
บ่อยากเป็นภาระของคนอื่นจั่งซี้นะ
เป็นภาระของให้เพื่อนหรือคนอื่นนะครับ
เออ อา
นี่เป็นน้ำใจของบุญหลายนะครับ
ครับ
แกจะทำสีหน้าที่ ไม่เดือดร้อนไม่ทุกข์นะครับเป็นคนเรียบง่ายนะครับหน้าตาเรียบๆคุณย่าก็คิดถึงบุญหลายนะครับนึกว่าบุญหลายมานะครับผม
ครับ
ดูสภาพนะครับผมแกจะเพ้อตามภาษาคนแก่แล้วนะครับ
ครับ
ผมก็ดูแล้วเป็นแกอยากไปนะครับอยากไปหาหลานแกจะเตรียม
อยากไปหาหลานเนาะ
กระต้าหมากนะครับผม กระต้าหมากแล้วก็
ก็ตามมาเตรียมสิ่งที่ไปอย่างเดียว
อะไรนะ
ผ้าห่ม
ผ้าห่มนะครับ
แกเดินอ้อมบ้านในวันพระเมื่อวาน
อืม
อ้อมบ้านอ้อมซองมา
เดี๋ยวคิดถึง
จะเฮ็ดจังไดแก้ผ้าออกหมดว่ะ
อืม
ขี่อะไรอะไรขี่
เออจะสิเฮ็ด
มัดไว้แล้ว
จังไดเนาะคนเฒ่าเนาะ
โอ้เออข่อยก็ไป
คนเฒ่าคนที่
เอาก็บ่มี
ล้างไปเมียนให้
มันเป็น
โอ้ดีพอนะครับดีโอ้ซอยคนเนี่ยแต่บุญจะคุณเดี๋ยวผมดี
เมื่อย ข่อยยินว่าเมื่อยวิ่นหมดแล้วข่อย
ท่านมีจัก ธรรมดาแล้วมึงคนเฒ่าคือจังมึงเด็กน้อยเนี่ยแหละเนาะ
โอ้
อืม
ย
มันก็กลับมาเป็นเด็กน้อยขึ้นนี่แหละว่าแต่ไผดอกโอ้
ปนข้าวปนน้ำเรา ปนข้าวเท่านึงเมื่อยหลายก็ให้กินข้าวเองเถอะยา
ก่อนโทรศัพท์นะ
ครับผม
เอ้ยกินเองเถอะว่าแต่
ดูนะครับผม ดูความ
เดินอมเลยเดิน
ครับผม
รอบ
เดี๋ยวก็พ่อก็จะ
รอบไหน รอบแล้วเดินรอบ
อม
ไป
รอบแล้ว
อมไปอีกอมไปเลย
ครับผม
อุ้ยรอบปีให้เดินอมปีเอา
เดินครับคุณให้คุณตาหมึกเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อยครับ
เดินไปได้ครับมา นี่นะบ้านของ ย่าของคุณย่าของบุญหลายครับ
ครับผม
นี่หลังนี้ครับ
ก็จะดีกว่าบุญหลายใช่ไหมเนาะ
ครับ
ก็จะดีกว่าบุญหลายไหม
นิดหน่อยนิดหน่อยครับนิดหน่อยไม่เกินกันครับ
ครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับมาดูแล้วครับผม ชีวิตก็ ลำบากนะครับ
ครับ
นี่ก็คือเลี้ยงไก่ไว้เป็นทำกับข้าวนะครับไม่ต้องไปซื้อเขากินนะครับนี่ไก่ของ แม่บุญหลายพ่อบุญหลายนะครับแกมีแรงที่จะเอาข้าวแต่ให้ไก่นะครับ
ครับครับครับ
เลี้ยงเพื่อเป็นกับข้าวกับอาหารนะครับผม
ครับอาหาร
ครับผมก็ดูสภาพน่าสงสารมาก เอาฝากช่องหน่อยครับผมคุณตาหมึกนะครับ
ครับ ฝากไว้ยังไงวะ ฝากช่องฝากติดตามช่องของ
ฝากติดตาม พายทองเพชร
พลายทองเพชรนะครับ
ผม
กดไลค์กดแชร์
ครับผม
กดอย่างตะไคร้วะ
กระดิ่ง กดตะไคร้
กดกระดิ่งกดตะไคร้ให้กับช่องทองเพชรด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ